ที่กรุง Tokyo ได้มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ เป็นการแสดงเกี่ยวกับวัฒนธรรม เป็นการจัดงานเทศกาลกลางแจ้ง ที่ถือว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดงานหนึ่งในญี่ปุ่น กลางสวนสาธารณะแห่งใหญ่ในกรุง Tokyo โดยในงานนี้หลายๆ คนได้จับตามองและก็วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นพิเศษ โดยประเทศกัมพูชาได้จัดงานก่อนประเทศไทย โดยกัมพูชานั้นจัดงานเทศกาล Festival ในช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 4 พฤษภาคม ส่วนประเทศไทยได้จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 12 พฤษภาคม โดยงานนี้ก็มีชาวญี่ปุ่นตาดีหลายๆ คนออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นค่ะ บอกว่าเอ๊ะ ทำไมในช่วงที่มีการจัดงาน Cambodia Festival Japan 2024 งานของญี่ปุ่นเนี่ย ถึงมีสินค้าของประเทศไทยเยอะจังเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าศิลปหัตถกรรมต่างๆ ก็ดูละม้ายคล้ายกับสินค้าไทย ส่วนถ้าเปรียบเทียบงานของประเทศไทยแล้วก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะว่ามีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็มีการเตรียมงานตั้งแต่วันที่ 9 ซึ่งระยะเวลาการจัดงานจริง เริ่มต้นในวันที่ 11 และนอกจากนี้เมื่อตัวเลขของผู้เข้าเยี่ยมชมงานได้เปิดเผย หลายๆคนก็ต่างตกตะลึงค่ะ เพราะสำหรับงานไทย Festival Japan มีผู้เข้าชมต่อวันกว่า 300,000 คน ส่วน Cambodia Festival Japan มีผู้เข้าร่วมประมาณ 100,000 คนต่อวันเท่านั้น เรียกว่าห่างกันหลายเท่าตัว โดยการจัดงานของประเทศกัมพูชาที่ได้มีการจัดงานเริ่มต้นขึ้นก่อนในช่วงต้นเดือนพฤษภาคม สื่อญี่ปุ่นได้ออกมารายงานว่ากัมพูชานั้นได้พยายามอย่างเต็มที่ในการเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวนั้นสัมผัสเสน่ห์ของกัมพูชา ซึ่งในงานนี้เป็นการแสดงถึงความเชื่อมสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างกัมพูชาและประเทศญี่ปุ่น โดยกัมพูชานั้นมีชื่อเสียงโด่งดังจากซากปรักหักพังทางประวัติศาสตร์ นั่นก็คืออังกอร์วัดที่มีชื่อเสียงและมีความน่าดึงดูดทางวัฒนธรรม ซึ่งในปีนี้มีคนบันเทิงกัมพูชาไปร่วมงานเทศกาล Cambodia Festival Japan มากมาย โดยมีการแสดงบนเวทีตั้งแต่ขั้นตอนการเต้นรำของกัมพูชาแบบดั้งเดิม โดยมีการแสดงวัฒนธรรมดั้งเดิมของกัมพูชาและวัฒนธรรมกัมพูชาสมัยใหม่ที่แสดงในประเทศญี่ปุ่น และมีบูธจัดอาหารประมาณ 70 บูธ ซึ่งมีอาหารเขมร และอีกสิ่งที่หาได้ยากในญี่ปุ่นก็คืออังกอร์เบียร์ที่เป็นตัวแทนของประเทศกัมพูชา และมีสินค้าเบ็ดเตล็ดของกัมพูชามาโชว์มากมาย ส่วนของประเทศไทยนั้น Thai Festival Japan ได้จัดงานภายใต้ทีมไทย Entertainment โดยมีกลุ่มศิลปินและนักแสดงไปแสดงที่ญี่ปุ่นมากมาย โดยในแต่ละปีจะมีผู้ที่ชอบการท่องเที่ยวและชอบวัฒนธรรมรวมถึงอาหารไทย รอคอยการเข้าชมซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ โดยปกติแล้วจะมีผู้เข้าชมไม่ต่ำกว่า 300,000 คนในแต่ละปี โดยในงานนี้สิ่งที่ได้รับความน่าสนใจมากที่สุดก็คือการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยที่คนญี่ปุ่นนั้นให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ได้แก่การรำไทย มวยไทย ละครไทย แฟชั่นไทย และกิจกรรมต่างๆ นอกจากนี้ยังมีบูธอาหารและเครื่องดื่มมากกว่า 100 บูธ รวมถึงผลไม้และผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งเรามาดูคอมเมนต์จากชาวญี่ปุ่นกันนะคะ โดยในงานนี้ค่ะ มีคนญี่ปุ่นหลายคนที่มาร่วมงานไทย Festival Tokyo แต่งกายด้วยชุดไทยมาเข้าร่วมงานเลยนะคะ ดูแล้วน่ารักมากๆเลย โดยในงานได้มีการจัดบูธของ Air Asia และมีการจัดนิทรรศการของพระธาตุหลวง แล้วก็มีการนวดแผนไทยด้วยนะคะ ซึ่งชาวญี่ปุ่นหลายๆคนเนี่ยชอบการนวดมากๆ ภายในงานก็จะมีการบรรเลงเพลงไทยตลอด เรียกว่าน่ารักมากๆ แล้วก็เป็นบรรยากาศที่เป็นเหมือนกับไทยแท้เลยค่ะ ซึ่งมีบางคนนะคะ เข้ามาบอกว่างานวัฒนธรรมของไทยเนี่ยที่สวิตเซอร์แลนด์ก็มีการจัดขึ้นที่โลซานด้วยนะคะ แล้วก็ตามหัวเมืองต่างๆ มีการแสดงทั้งรำไทย มวยไทย โดยเฉพาะมวยไทยนั้น ถ้ารำไหว้ครูมีหลายๆคนรู้สึกประทับใจอย่างมาก รวมถึงอาหารไทยและร้านนวดไทย เป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง ในประเทศญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นจะเตรียมตัวมางานนี้โดยเฉพาะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่หลายๆคนรอคอย เพราะคนญี่ปุ่นนั้นชื่นชอบอาหารไทย แล้วก็ชอบชมวัฒนธรรมไทยมากๆ และชาวญี่ปุ่นบางคนค่ะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ บอกว่าฉันชอบวัฒนธรรมไทยมาก ฉันชอบการต้อนรับของคนไทย คนไทยเป็นประเทศที่มีมิตรภาพที่ดี ฉันเคยไปเที่ยวกรุงเทพ ฉันรู้สึกปลอดภัยทุกครั้ง รู้สึกว่าคนไทยนี่แหละ ยามสุขเขาก็ช่วยเรา ยามทุกข์เขาก็ช่วยเรา พวกเราต่างไม่ทอดทิ้งกัน นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงรักคนไทย บางคอมเมนต์บอกว่าเพื่อนของฉันเคยไปทำงานที่เมืองไทย ตอนที่กลับมาญี่ปุ่น เล่าให้ครอบครัวฟังแล้วก็ร้องไห้น้ำตาไหล บอกว่าคิดถึงเมืองไทยมาก พยายามจะกลับไปหางานทำที่เมืองไทย แต่ก็ติดว่ามีครอบครัวอยู่ที่ญี่ปุ่น สุดท้ายก็ต้องไปเที่ยวเมืองไทย เพื่อให้หายคิดถึง แล้วก็ไปเมืองไทยทุกๆปี บางคอมเมนต์บอกว่าฉันชอบคนไทยมากๆ ดูอ่อนน้อมแล้วก็สุภาพ ทำอาหารก็อร่อยบางคอมเมนต์บอกว่าฉันชอบมากๆเลย การที่ได้มางานนี้มีการสอนภาษาไทยด้วยนะ ฉันอยากจะพูดภาษาไทยได้บ้างจัง เพราะว่าอยากจะไปเที่ยวเมืองไทยบ่อยๆ จะได้เที่ยวกับคนไทยเยอะๆ ในงานเนี้ยมีคนเยอะแยะมากเลยนะ คนญี่ปุ่นบางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าฉันชอบประเพณีของประเทศไทยมากๆ ดูแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน โดยเฉพาะประเพณีแข่งเรือยาว ฉันรู้สึกว่าเมืองไทยเนี่ยมีแม่น้ำลำคลองเยอะไปหมด เวลาล่องเรือดูแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน คนญี่ปุ่นบางคนก็มาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าปกติแล้วฉันชอบรับประทานอาหารไทยอย่างเดียว แต่ยังไม่เคยศึกษาอะไรมากนัก จนกระทั่งได้มาร่วมงานนี้ ฉันได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยกรุงศรี คนญี่ปุ่นมาร่วมกับคนไทย ฉันรู้สึกดีใจจริงๆ นี่หรือคือมิตรภาพที่แท้จริง ระหว่างคนไทยกับคนญี่ปุ่น ฉันชอบคนไทยเสมอ ฉันอยากไปเที่ยวเมืองไทยบ่อยๆ และที่สำคัญที่สุดก็คืออาหารไทยนี่แหละ ฉันชอบมากๆเลย คนญี่ปุ่นบางคนก็มาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าในงานนี้ที่ฉันชอบมากที่สุดก็คือผัดไทยนี่แหละ แล้วก็ผัดกระเพรา ฉันตามหามานาน ปกติกว่าจะได้กินก็คือต้องไปเมืองไทย แต่สำหรับงานไทย Festival Tokyo ฉันไม่ต้องบินไปที่เมืองไทยแล้ว แค่มางานนี้ก็ได้กินอาหารไทยอร่อยๆหลายอย่าง ฉันชอบจริงๆ ชาวญี่ปุ่นบางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าสิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดจากงานนี้ก็คือกางเกง ฉันว่าเมืองไทยเนี่ยมีกางเกงลายสวยๆมากมายเลยนะ เนื้อผ้าก็ใส่สบาย ฉันชอบสินค้าไทยจริงๆ ดูมีคุณภาพแล้วก็ลวดลายสวยงาม ชาวญี่ปุ่นบางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าฉันขอบอกเลยนะ ว่าการจัดงานเนี่ยเป็นงานที่ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็จัดใหญ่ขึ้นทุกๆปีเลย ทุกๆคนสนุกสนานมากๆ ที่ได้ชื่นชมวัฒนธรรมไทย รับประทานอาหารไทย และได้ซื้อสินค้าไทยที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลย พวกเราไม่ต้องเสียเวลา จริงๆ แล้วอยากจะให้มีการจัดงานแบบนี้บ่อยๆจัง และในงานนี้นะ ฉันได้ซื้อกระเป๋าสานที่เป็นงานแฮนด์เมดของคนไทยด้วยแหละ ดูแล้วสวยงามมากๆเลย ปกติแล้วฉันชอบแมว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าคนไทยสามารถปักแมวอยู่บนกระเป๋า แล้วก็ทำเป็นลายน่ารักน่ารักได้ด้วย เป็นงานแฮนด์เมดที่ฉันไม่เคยเห็นเลย คนญี่ปุ่นบางคนก็มาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าสิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดสำหรับเสื้อผ้าของไทยคืออะไรรู้ไหม ฉันชอบกางเกงมวยไทยมากๆเลย ฉันรู้สึกว่าใส่แล้วดูมีเสน่ห์ ถ้าเกิดวันไหนขี้เกียจออกกำลังกายแล้วก็หยิบกางเกงมวยไทยมาใส่ ฉันจะกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาทันที คนญี่ปุ่นบางคนนะคะ ก็บอกว่าฉันเคยไปเมืองไทยเพื่อไปนวดโดยเฉพาะ ฉันชอบนวดไทยมากๆ แต่ว่าตอนนี้ฉันไม่ต้องบินไปเมืองไทยฉันก็ได้นวดแล้วนะ ในงานนี้แหละ มีนวดไทยที่สุดยอดมากๆเลยทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลาย ที่หาที่ไหนไม่ได้เลยอะทำงานมาเหนื่อยๆได้นวดไทยแบบนี้ ฉันรู้สึกหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย คนญี่ปุ่นบางคนก็บอกค่ะ ว่างานเนี้ยขอยืนยันนะว่าคนเยอะมากๆเลย แต่ว่าทุกๆคนก็มีความสนุกมากๆเลยนะ เพราะว่ามีหลายอย่างทั้งช้อปปิ้ง ทั้งได้กิน ทั้งได้ดูวัฒนธรรมที่สวยงาม แล้วก็มีนักดนตรีด้วยนะ ศิลปินเพลงไทยอะหน้าตาน่ารักทุกคนเลย ฉันชอบจริงๆ